ดร.บุ๋มร่ายยาว แก้ต่างถูกแซะ ดาราควรทำตัวให้เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่เห่าเป็นตัวอย่าง ดร.บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดีนะครับโพสต์ IG ส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่า ไม่รู้ว่าใครทำอันนี้ขึ้นมา เห็นแชร์กันเต็มเฟซ คืออยากจะบอกว่าหนูก็ทำอยู่นะพี่ นอนตีหนึ่งตีสองมาหลายคืนแล้ว ไหนจะดูงบ เคลียร์รายชื่อ ประสานกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นว่าของลงที่ไหนแล้วบ้าง โรงพยาบาลไหนขาดอีกบ้าง และอยากจะบอกว่าดาราบางคนเขาก็พยายามเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนในมุมมองที่เขาคิดว่าใช่ มันก็ต่างคนต่างมุม ส่วนรายได้อย่าเทียบกับต่างประเทศเลย เราไม่ได้เยอะเท่าเขาขนาดนั้น แล้วถ้าบุ๋มได้ขนาดนั้นนะ หมอมีชุดฟูโฟมแน่ อยากจะบอกว่าใจเย็นๆกันนะคะ ไม่ใช่เวลามานั่งด่านั่งว่าคนอื่น เอาโซเชียลมากำจัดพวก fake news และพูดคุยข้อมูลเรื่องจริงกันดีกว่า บุ๋มว่าทุกคนต้องการกำลังใจในภาวะนี้มากๆแฮชแท็กบุ๋มเชื่อแบบนั้น และจะลงมือทำมากกว่าพูดค่ะ ซึ่งในรูปประกอบนั้นมีข้อความว่าดาราจีนเกาหลี นักกีฬาดังๆ แข่งกันบริจาคเงิน ช่วยรัฐสู้โควิดแฮชแท็กหันมาดูบ้านเรา ดาราควรทำตัวให้เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่เห่าเป็นตัวอย่าง และดาราบางคนเลี่ยงภาษี แต่เรียกร้องให้ตรวจโควิดฟรี หลังจากที่โพสต์ข้อความนี้ออกไปครับมีเพื่อนนักแสดงเข้ามาแสดงความคิดเห็น เช่นท็อปดารณีนุชนั้นครับบอกว่านี่พี่ก็ยังทำอยู่เลยบุ๋มเอ้ย ทำภาพเขียนก๊อปปี้ให้แต่ละโรงพยาบาล เพื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์ และร่วมบริจาคโดยไม่ได้แจ้งให้ประชาชนรู้ พี่รู้ว่าบุ๋มและหลายคนช่วยกันทำพี่ชูดาภา พี่ก้องปิยะ รวบรวมเงินจากดารานักแสดง ผู้จัดและช่อง 3 บริจาคเครื่องช่วยหายใจ ให้โรงพยาบาลบำราศนราดูรถึง 10 เครื่อง ให้โรงพยาบาลรามาอีก 10 เครื่อง เพียงแต่เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ ไม่แคร์ค่ะ เราทำดีก็ทำต่อไป เป็นกำลังใจให้กันและกัน นักร้องชื่อดังอย่างเจเจตลินนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทำก็ด่าว่าสร้างภาพ พอเขาทำแล้วไม่โพสต์ก็ด่าว่าไม่ทำอีก สรุปให้หน่อยอยากได้แบบไหน ปิ่นเกตมณีคอมเมนต์ต่อว่าขอชื่นชมและขอบคุณดร.บุ๋มค่ะ เป็นคนคิดจริงพูดจริงทำจริง และให้ค่ากับสังคมมากกว่าตนเองเสมอ เป็นกำลังใจและเข้าข้างเสมอค่ะ นางเอกสาวอย่างเกรซกาญจน์เกล้านะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าทำจริงบริจาคจริง ไม่ได้ออกสื่อไม่ลงรูป ก็หลายคนอยู่ใครจะรู้บ้างคะ และมอริสเคครับเข้ามาคอมเมนต์ต่อด้วยเช่นกันว่า ขอบคุณบุ๋มที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับดารานักแสดง และคนในวงการบันเทิง พวกเราไม่ได้อยู่เหนือปัญหาที่ประเทศเรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ พวกเราช่วยในแบบอย่างที่เราแต่ละคนช่วยได้ เรารู้ว่ากำลังทำอะไรและทำเพื่ออะไร เราคิดว่าไม่จำเป็นต้องมาคอยบอกใครต่อใครว่าเราทำอะไร หรือจะทำมากจะทำน้อย มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แค่ได้ทำมันก็สุขในใจพวกเราผู้ได้ทำแล้วคำว่าสุขในใจคนที่เขียนข้อความเหล่านี้ ผมคาดว่าคงไม่เคยรู้จัก ถึงได้คิดและเขียนข้อความเหล่านี้ขึ้นมา คงหวังที่จะเพิ่มคุณค่าความเป็นมนุษย์ในตัวเอง แต่ดูจากข้อความที่เขียนมาแล้ว คุณค่าความเป็นมนุษย์คงไม่เหลือในตัวแล้วล่ะ ไม่เป็นไร พวกเราไม่ถือโทษโกรธเคือง เราถือว่าโปรดสัตว์เอาบุญ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์หลากหลายของเหล่าดารานักแสดงครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของดร.บุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ